นักเรียน สิบเอ็ด คนนะคะ โดยครูประจำชั้นนางสาวพิศินีกรุงทวีจำนวนนักเรียน สิบเอ็ด คนค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับเด็กๆหน่อยค่ะ เป็นการแสดงความยินดีนะคะ และความภาคภูมิใจนะคะของนักเรียนนะคะ ที่จบหลักสูตรปฐมวัยนะคะของระดับชั้นอนุบาลสามจากโรงเรียนอนุบาลองค์การบริหารส่วนตำบลสระหลงนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบสาม คนนะคะ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ยืนตรงๆนะคะ นักเรียนพร้อมไหมคะ พนมมือพร้อมกันค่ะ เด็กๆตื่นเต้นนะคะวันนี้ ดีใจไหมคะเด็กๆที่ได้จบปีการศึกษานี้ดีใจไหมคะ
งงกับตัวเอง
อ่ะดีใจไหนยิ้มสวยๆให้คุณพ่อคุณแม่ดูหน่อยค่ะ
ครูแล้วดีใจสุดเลยนะ
ค่ะทั้งหมดก็จะ
จบสักที
นักเรียนทั้งหมดนี้นะคะ ก็เรียนมาตั้งแต่ระดับชั้นเตรียมเด็กเล็กนะคะ ไปจนถึงระดับชั้นอนุบาลสามนะคะ เป็นระยะเวลาค่อนข้างนานนะคะ ที่อยู่ในรั้วโรงเรียนของเรานะคะ ก็ขอแสดงความยินดีในที่นี้ด้วยนะคะ ขอเชิญเข้าที่ค่ะ น้องอะตอมเดินเข้าที่เลยค่ะลูก อนุบาลสามตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ว่าในหนึ่งปีการศึกษานักเรียนนะคะ ได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
เด็กเอ้ยเด็กน้อยเจ้ายังด้อยการเรียนที่ที่อ่านเขียน
เดินเข้าที่เลยค่ะลูก
ที่เจอ คิดถึงเรื่องราวเมื่อคราวก่อนนั้น
ตรงตรงคอปเตอร์นะ ตรงคอปเตอร์นู่น มันไม่เห็น ทางหน้าสุด
ที่คอยให้กับครู สองแขนสองมือจับกันดังดอกไม้ ทุกนิ้วนั้นกลายมาเป็นดังพิมพ์เพียง ยกขึ้นไหว้ครูผู้ทำให้ภาคเพียรได้อ่านและได้เขียนได้เรียนรู้ แต่เหมือนถ้อยคำที่จำไว้ ลางๆอีกนานวันก็กลับคงชัดยิ่งกว่าก่อน ดังครูปลูกฝังคำสอนเอาไว้ในใจ ของเรา อยู่ไหนอยู่ไหนคิดถึงครูคนเดิมไม่รู้จะได้พบ
เบื้องหวานเนี่ย
หรือเปล่า เด็กน้อยวันนั้ วันนี้เพิ่งรู้เรื่องราว เพิ่งรู้ความตั้งใจจากครู
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสรศักดิ์เจริญศรี เป็นตัวแทนนักเรียนอนุบาลสามโรงเรียนอนุบาลองค์การบริหารส่วนตำบลตักหลง ที่สำเร็จการศึกษา มาจาก ระดับประถมวัยการศึกษาประจำปีการศึกษาปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า กระผมและเพื่อนๆขอขอบพระคุณผู้บริหารและคณะคุณครูทุกท่านที่ได้มอบความ